สวัสดีครับ วันนี้เรื่องของยาขับปัสสาวะนะครับ ยาขับปัสสาวะเนี่ยบางท่านอาจจะเข้าใจว่ารักษาโรคไตอย่างเดียวนะครับ แต่ในเรื่องของยาขับปัสสาวะเนี่ยแพทย์ส่วนมากจะสั่งใช้ตั้งแต่ยาความดันนะครับ ลดความดัน ลดบวมนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของหัวใจ ถ้าหัวใจทำงานหนักก็จะต้องใช้ยาขับปัสสาวะด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของคนที่กินยาขับปัสสาวะนะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นโรคไตอย่างเดียวนะครับ คุณถ้าเป็นตั้งแต่ความดันขึ้นมานะฮะ เบาหวานบางท่านก็อาจจะได้กินยาขับปัสสาวะด้วย เพราะว่าควบคุมความดันด้วยนะครับ ดังนั้น มีคนเข้าใจผิดว่าเป็นยาขับปัสสาวะแล้วเนี่ย ไม่อยากจะกินเพราะว่ากลัวว่าไตทำงานหนักไม่ใช่นะครับ ไตทำงานหนักนั่นแหละครับ ที่จะต้องกินยา ขับปัสสาวะ เพื่อให้ไตได้ทำงาน ง่ายขึ้น และก็ร่างกายส่วนอื่นๆก็จะได้ทำงาน ง่ายขึ้นเหมือนกัน อย่างเช่นที่หัวใจนะครับ ถ้าน้ำเกินนะน้ำเกินน้ำในระบบเกินเนี่ย หมายถึงในระบบไหลเวียนเลือดของเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับ หัวใจเนี่ยเป็นเหมือนกับ ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มปั๊มปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าน้ำอยู่ในระบบเยอะนะครับ หัวใจก็จะทำงานหนักครับ บีบยังไงน้ำก็ยังเยอะอยู่นะฮะ แล้วก็ร่างกายเราก็ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ เพราะบีบเร็วเกินไปก็ออกซิเจนอะไรก็ขนถ่ายไม่ดีนะครับ ดังนั้นเขาก็ต้องเอาน้ำเนี่ยระบายออกนะฮะ ระบายออกทางปัสสาวะนะครับ เมื่อระบายออกแล้วเนี่ย น้ำอยู่ในร่างกายที่มันพอดีนะครับ หัวใจก็ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ คนที่เป็นโรคหัวใจรุนแรงเนี่ยจะถึงขั้นที่ว่านอนราบไม่ได้เนี่ย ถ้าเราใช้ยาขับปัสสาวะนะครับ เป็นทานเป็นประจำนะครับ ก็จะทำให้นอนราบได้นะครับ อาการก็จะดีขึ้น หรือแม้กระทั่งคนที่มีความดันสูงนะครับ ถ้าเกิดจากภาวะน้ำเกิน แพทย์ก็จะเลือกใช้ยาขับปัสสาวะด้วยนะครับ ดังนั้นก็ให้สบายใจได้ว่า ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้เป็นเกี่ยวกับไตนะครับ ก็จำเป็นต้องกินยาขับปัสสาวะนะครับ ถ้ามีอาการที่แพทย์คิดว่า ควรจะใช้นะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามทาง YouTube นะฮะ ในช่องวางยา ชาแนล เพื่อจะได้ไม่พลาดในข้อมูลทุกวันนะครับ แล้วก็ทาง Facebook ก็อาจจะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอโทษน้องด้วยคนสวยอย่าเรียกลุงได้ไหม คำมันแสลงใจฟังแล้วมันไม่สบายหู เรียกชื่อเฮียฟังแล้วไม่เพลียใจ แม่หนู ถ้าเรียกหนูใจหดหู มองดูอะไรใจมืดมัว พี่ขอโทษด้วยคนสวยเลิกเรียกลุงได้ไหม เรียกลุงหรือไอฟังแล้วจิตใจสบายหู แต่ว่าให้ดีเรียกว่าที่รักมันถึงจะชัวร์ ขอโทษที่แม่คุณผัวพี่หลงรักตัวจนหมดใจ แอบรักแอบมองน้องมาตั้งแต่นมนาน แต่กลัวห้องใจเจ้านั้นไม่แหวกม่านให้เข้าไป แต่ว่ายุคนี้รักกับคุณพี่ไม่มีผิดหลายอายุเพียงก็เหลือนะสามวัยเครื่องในหัวใจ ยังหนุ่มโก ขอโทษน้องด้วยคนสวยกับพี่ได้ไหม มาเป็นคุณนายให้พี่รับใช้เจ้าเถิดหนอ เป็นสาวทั้งทีเลือกคู่อย่างพี่ สู่เรือนหอ คำเดียวที่พี่ร้องขอ แม่นวลละอออย่าเรียกลุง